อย่ากินส้ม เพราะส้มมีน้ำตาลสูงถึง สาม ช้อนชา คุณเคยได้ยินคำแนะนำประมาณนี้ไหมครับ ความเป็นจริงนั้นเนี่ยคนทั่วไปเข้าใจผิดครับ เขาคิดว่าตัวน้ำตาลทรายกับตัวส้มนั้นเนี่ยให้ผลลัพธ์เหมือนกัน แต่จริงๆแล้วแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับ น้ำตาลทรายเนี่ยทำให้คุณเสี่ยงภาวะเบาหวาน ความดันไขมัน หิวตะบะแตกโรคอ้วน อันนี้เข้าใจถูกต้องครับ แต่ในตัวส้มนั้นไม่เหมือนกันเลยครับ เขารักษาภาวะตะบะแตก โรคอ้วน เบาหวาน ความดันไขมัน เพราะตัวส้มนั้นเนี่ยเขาเป็นอาหารต้นทางครับ ไม่ได้มีแค่น้ำตาลอย่างที่คนเข้าใจครับ เขามีทั้งคาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมัน วิตามิน เกลือแร่ สารต้านอนุมูลอิสระ ไฟโตนิวเทรียน ครบ ห้า หมู่อยู่ในตัวส้มเลยครับ นั่นเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมองค์กรระดับโลกอย่างสมาคมโรคหัวใจ องค์การอนามัยโลกถึงแนะนำให้คุณกินผักและผลไม้มากขึ้นครับ ลองสังเกตกับตัวคุณดูนะครับว่ากินส้มหนึ่งผลกับน้ำตาลทรายสามช้อนชาให้ผลเหมือนกันไหม อยู่กับผมหมอแบงค์ ฟู้ดด็อกเตอร์